สวัสดีครับ ผม NAKKID24 ครับ คลิปนี้รีวิว Daytona ครับ เป็น King of Sport เลย ก็คือตัวท็อปสุดนั่นเองนะครับ เป็นอยู่ใน rank top สุดสามารถจับเวลาได้จริง ตัวนี้ราคาหลักหมื่นนะ ผมให้ดูคร่าวๆก่อนทั้งตัวเลย แล้วเดี๋ยวมาเจาะลึกกันทีละส่วนเนาะ เนี่ยเป็นประมาณนี้นะ นี่ double lock แบบนี้เลยนะครับ ฝาหลังปิดทึบ ความหนาความบางก็ให้ดูกันคร่าวๆประมาณนี้ เรามาเจาะลึกกันที่หน้าปัดดีกว่านะครับ เพราะว่ามีหลายคนอยากดูหน้าปัดแล้วก็การเล่นแสงของขอบเงานะ เนี่ยขอบเซรามิกครับ ก็จะก็เงาประมาณนี้ สังเกตที่กระจกนะครับ เป็นกระจกกันรอยนะครับ แล้วก็มีความใสพอสมควรเลยนะครับ ฟังก์ชันหน้าปัดต่างๆ จับเวลาได้ครับ วงเล็กทดนาทีทดหลักชั่วโมงต่างๆครับ ขาเล็กเรียวยาว สายสเลดเก้าศูนย์ สี่ แอล ครับ ข้อกลางเงาด้านข้างปัดด้านครับ ประมาณนี้ ความหนาความบางก็คือ เหมือนนาฬิกาเฉียดล้านอะแต่ตัวนี้ราคาหลักหมื่นเท่านั้นเอง ใครสนใจสั่งซื้อนะทาง Line ด้านล่างมีกลุ่มศึกษานาฬิกาสอบถามได้ทุกรุ่น ทุกราคาไม่ว่าจะเป็นหลักพันหรือว่าหลักหมื่นแบบนี้ มีหลายยี่ห้อด้วยนะ ยี่ห้อนี้มียี่ห้อดังอื่นๆ มีหมดเลย สอบถามได้ครับ NAKKID ยี่สิบสี่ นะครับ ขอบคุณครับ แถมแถม แถมแถม ประมาณนี้ไป โอเคนะครับ ปึ๊บ